การเสียกรุงครั้งที่สองของกรุงศรีอยุธยา การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2310 เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย มีเรื่องราวและความเป็นมาที่ซับซ้อน ดังนี้ครับ สาเหตุและปัจจัยที่นำไปสู่การเสียกรุงครั้งที่สอง ความอ่อนแอภายในราชอาณาจักร การแย่งชิงอำนาจ ในช่วงปลายอยุธยามีการแข่งแย่งชิงอำนาจภายในราชสำนัก ขุนนางต่างมีพรรคพวกและขัดแย้งกันเอง ทำให้การบริหารราชการอ่อนแอไม่เป็นเอกภาพ การทุจริตและกดขี่ การทุจริตของข้าราชการและการกดขี่ราษฎร ทำให้เกิดความไม่พอใจ และความเสื่อมศรัทธาต่อราชสำนัก การละเลยการทหาร แม้จะมีกองทัพ แต่การฝึกฝนและอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควร ทำให้กองทัพอ่อนแอลง ภัยจากภายนอก การรุกรานของพม่า อาณาจักรพม่าในสมัยราชวงศ์ก้นบอง มีความเข้มแข็งและต้องการแผ่ขยายอำนาจ มีการทำสงครามกับอยุธยาหลายครั้ง และพยายามยึดครองกรุงศรีอยุธยาให้ได้ การล้อมกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าภายใต้การนำของพระเจ้ามังระ ได้ยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานานหลายเดือน ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารและเสบียง ความผิดพลาดในการป้องกันพระนคร การวางแผนป้องกันที่ไม่ดี แม้จะมีกำแพงเมืองและป้อมปราการ แต่การวางแผนป้องกันไม่ดีพอ ทำให้พม่าสามารถล้อมเมืองได้ การขาดผู้นำที่เข้มแข็ง เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกล้อม ผู้นำในขณะนั้นขาดความสามารถในการบัญชาการรบและนำทัพ การแตกสามัคคี ขุนนางและแม่ทัพต่างไม่สามัคคี และไม่ร่วมมือกันในการต่อต้านพม่า ลำดับเหตุการณ์สำคัญ พุทธศักราช 2303 พระเจ้ามังระ แห่งพม่ายกทัพมาโจมตีอยุธยาแต่ไม่สำเร็จ พุทธศักราช 2307 พระเจ้ามังระ ส่งทัพมาอีกครั้งโดยมีแม่ทัพสำคัญคือเนเมียวสีหบดีและมังมหานอาราธา พุทธศักราช 2308 ถึง 2309 ทัพพม่าล้อมกรุงศรีอยุธยาอย่างยาวนานชาวเมืองขาดแคลนอาหารและเกิดโรคระบาด พุทธศักราช 2310 ทัพพม่าสามารถเข้าตีพระนครได้สำเร็จในวันที่ 7 เมษายน พระเจ้าเอกทัตหนีออกจากพระนครแต่ถูกจับได้และสิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา กรุงศรีอยุธยาถูกเผาทำลายปล้นสะดมและทรัพย์สินถูกกวาดต้อนไป ผู้คนจำนวนมากถูกจับเป็นเชลย อาณาจักรอยุธยาล่มสลาย ผลที่ตามมาของการเสียกรุง การล่มสลายของอาณาจักรอยุธยาถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยาที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปี ความเสียหายอย่างใหญ่หลวง บ้านเมืองถูกเผา ทำลายวัดวาอารามเสียหายทรัพย์สินถูกปล้นสะดม ความสูญเสียทางวัฒนธรรม โบราณวัตถุศิลปกรรมและเอกสารสำคัญถูกทำลายหรือสูญหายไป ความแตกแยกของบ้านเมือง หลังการเสียกรุงเกิดความวุ่นวายและความแตกแยกภายในประเทศ มีการตั้งตัวเป็นใหญ่ของชุมนุมต่างๆ การกอบกู้เอกราช หลังจากนั้นไม่นานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงรวบรวมผู้คนและกอบกู้เอกราชคืนจากพม่า และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ โดยสรุปการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเป็นผลมาจากความอ่อนแอภายในความขัดแย้งการขาดผู้นำที่เข้มแข็ง และการรุกรานจากภายนอกเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความสามัคคีความเข้มแข็ง และการมีผู้นำที่ดีในการปกป้องประเทศชาติครับ เรื่องราวโดยย่อ ขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ด้วยนะครับ